3 กิโลเข้าเส้นชัยคนแรกนะครับ3 กิโลเข้าเส้นชัยคนแรกนะครับ3 กิโลครับ คนแรกนะครับ3 กิโลเมตรนะครับ คนที่สองนะครับคนที่สองนะครับ คนที่สองนะครับคนที่สอง
สุดยอดมากๆเลยนะคะ
และดูนะครับลุ้นคนที่สามารถจะเป็นสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษ
ค่ะตอนนี้เข้าไป สองหนุ่มแล้วนะคะ
นะครับ
สองหนุ่ม
ขอบคุณสถานที่นี้ด้วยนะ
สถานที่แห่งนี้นะคะเป็น
ดีครับ
ที่อากาศดีมากๆนะคะ
ครับ ครับห่างเยอะ
เป้าหมายเป็นสุภาพสตรีคนแรก โอ้โห ลุ้น
ผู้ชายคนที่สาม มาได้มาที่เดียวมาแซงกันสูสีมากนะคะมาแซงกันสูสีค่ะ
กำลังเดินตามมาแล้ว
วิ่งไม่ต้องหายใจเลยเรามีรางวัลพิเศษสำหรับแฟนซีด้วยนะคะ
เราก็ต้องขอขอบคุณโลโก้ทุกโลโก้เลยนะครับ
โอเวอร์อัพเวท
คนที่สามนะคนที่สามมาแล้วนะครับ
สุภาพบุรุษคนที่สามกำลังจะมา
ขอเสียงเชียร์ให้กำลังใจ
คนที่สามนะครับคนที่สาม
และสุภาพสตรีคนแรกก็กำลังจะเข้าเส้นชัย
ใช่นะครับ
ดูนะผู้หญิงคนแรกจะเป็นใครนะครับ มาแล้วผู้หญิงคนแรกนะครับ
คนแรกของเรา
ระยะทาง3 กิโล
3 โลคนแรกนะครับรุ่นผู้หญิงนะครับ3 โลคนแรกนะครับ
เป็นประเภทหญิงและผู้ชาย ไม่จำกัดช่วงอายุค่ะ มีรางวัลให้ที่1 2 3
ใช่แล้วนะครับแล้วก็มอบเหรียญ ถ้วยรางวัลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เงินรางวัล
ใช่
ผู้หญิงคนที่สองจะเป็นใคร
หัวใจเต้นตับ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  ทุกกองเชียร์ก็เชียร์นะครับ
อากาศกำลังดีเลย กองเชียร์
มาแล้วนะครับคนที่สองนะครับ เป็นน้องสาวของน้องน้ำนะครับน้องสาวน้องน้ำนะครับ อันดับที่สองนะครับ เป็นน้องสาวของน้องน้ำนะครับ ใช่ครับน้องสาวน้องน้ำครับที่สองนะครับ น้องสาวน้องน้ำนะครับ คนที่สองนะครับคนที่สองนะครับ น้องสาวน้องน้ำนะครับ นักจักรยานไตรกีฬานะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ อันนี้หญิงครับหญิงครับหญิงครับ
ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
เรามีรถหน่วยพยาบาลนะครับของตำบลเทศบาลตำบลกระบี่มาบริการด้วย เจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมนะครับ
นี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยนะคะที่จราจรนะคะก็มาร่วมบริการ
รอนะครับรอนะครับ
ให้กับพวกเรานะคะ
ครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้นะครับก็จะมีธงปักแต่ละจุดนะครับก็จะเป็นน้องของเรานะครับ
แล้วก็มี
มาแล้วนะครับ
กู้ภัยด้วยนะคะ
มาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณทีมกู้ภัยด้วยค่ะ
มาแล้วนะครับ
ตามด้วย
แต่เราไม่รู้ว่ากี่โลนะครับ อันนี้3 กิโลเมตรครับ3 กิโลเมตรครับ3 กิโลเมตรครับดูที่ป้ายนะครับ
2 3 น้อง
เด็กผู้หญิงสองคนนั่นนะ
เด็กผู้หญิงมาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ
นี้ได้มาออกกำลัง
เด็กผู้หญิงมาอีกคนนะครับ
ยอดจริงๆ ค่ะ นี้นะคะขอบคุณจากมูลนิธิกุศลสัมพันธ์สุราษฎร์ธานีด้วยนะคะที่มาร่วมอำนวยความสะดวก
หน่อยของเรา
ดูแลเรื่องความปลอดภัย
มันไปกองอยู่ที่ไหนนี่
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
ทยอยเข้ามาทีละท่านทีละท่านนะครับนักวิ่งของเรา3 กิโล เยี่ยมมาก ทุกเส้นทางนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนวิ่งนะครับ
มาแล้วนะครับมาแล้ว
ไอ้ปุ๊กปิ๊กเท่าไหร่3 โลปะ
มาแล้วนะครับ3 กิโลเมตรนะครับ3 กิโลเมตร
เดี๋ยวเราดูที่ ที่ของเราจะมีบอก
3 กิโลเมตรนะครับ
5 โลไม่มา5มาแล้ว5มาแล้ว
สัญญาณส่งมาแล้วนะครับ
5 กิโลเมตรอันดับที่1นะครับ5 กิโลเมตรอันดับที่1นะครับ5 กิโลอันดับที่2นะครับ5 กิโลเมตรอันดับที่2นะครับ ใช่ไหมครับเดี๋ยวดูป้ายก่อนนะครับ5 กิโลเมตรอันดับที่2นะครับ3 กิโลเมตรนะครับ
อยู่ไหนอะ
อันนี้ก็3 กิโลนะครับ รุ่นผู้หญิงนะครับ
ที่นักกีฬาเข้าเส้นชัยครบนะคะเราก็จะทำการมอบถ้วยรางวัล
5 โลเลยอีกคน
นี่
เข้าเส้นชัยนะครับ
เอาละลองดูสิ
5 กิโลนะครับ
ไปนั่งอยู่ที่ ยังรออยู่เลย
ใช่
3 กิโลนะครับเหลือ อันดับที่3นะครับ5 กิโลนะครับ
5 โลผู้ชาย
ประมาณ20 นาทีก็จะเป็นเวลา 18.00 น.
5 กิโลนะครับ3 กิโลต่อไปจะเป็น3 กิโลเยอะแล้วนะครับ
3 กิโลของเรา
เลือก
เหลือ5 โล ลุ้น5 โล
5 โลนะครับ
5 โลผู้หญิง
ใช่นะครับ
พ่อ อายุก็มาก
ของเรานะครับ
สวัสดีพี่น้องบ้านเมืองวันนี้ด้วยค่ะ สื่อมวลชนของเรา
นู่นนู่นนู่นมันมาแล้วลูก
กองเชียร์เงียบจังเลยกองเชียร์ กองเชียร์แสดงว่ายังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวแน่ๆเลย มาแล้วมาแล้ว
บ๊ายบาย
เก่ง
เยี่ยมเลยนะครับ ทำสำเร็จนะเนี่ย
สุดยอดมากวันนี้ทุกคนนะคะ
ไอ้ใบตองไอ้ตองไอ้ตองไอ้ตอง ใบตองใบตองหรือเปล่า
มาแล้วนะครับ
ใบตอง5 โลหรือเปล่า เย้
5 กิโลผู้หญิงนะครับ ขอด้วยนะครับ ขอมีคนโพสท่าด้วย
5 กิโล 5 กิโลคนที่สองนะครับ
วันนี้ทุกคนจะได้ภาพสวยๆ จากทีมงานไทยรัน
ภาพทุกท่านครับอยากจะไปย้อนดูนะครับในภาพ
ค่ะภาพที่ไหนคะ
ก็ได้เลยครับ ไทยรันนะครับไทยรัน มันจะมีทุกหมู่ภาค
5 กิโล
5 กิโล
5 กิโล
คนที่สามโอ้โห
5 กิโลคนที่ 3นะครับ
นี่ เยี่ยมเลย
5 กิโลคนที่3ผ่านไปแล้วนะครับ
ใครที่เข้าเส้นชัยแล้ว
หมดนะครับเหลือ10 กิโลนะครับ
ทำท่าสวยๆได้เลยนะคะ
เหลือ10 กิโลนะครับ
มาแล้ว5 กิโล
5 กิโลหญิงนะครับ
10 กิโลคนแรกกำลังจะเข้าเส้นชัยค่ะ
10 กิโลคนแรก
โอ้โห เร็วมาก
เดี๋ยวดูที่ว่าจะเป็นสุภาพหรือสุภาพสตรี
ทำเวลาได้ดีมากๆค่ะ ยอดจริงๆ มาแล้วค่ะนักกีฬาคนเก่งของเรามาแล้ว วีลแชร์คนแรกของเราเย้
วีลแชร์ ของเรานะครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
นี่
เก่งมากๆเลย
วีลแชร์เข้าเส้นชัยนะครับ
โอ้โห
ต่อไปรอ10 โลนะครับ
วิ่งสุดก็ไปรับเหรียญได้เลยนี่
วันนี้
โอเค
ตอนนี้ซุ้มอาหารของเราเปิดให้บริการแล้วนะคะ
ครับ
ใครหิวเชิญได้เลย
ครับขณะนี้นะครับขอย้ำนะครับซุ้มอาหารทุกซุ้มของเรานะครับในสถานที่ตรงนี้ครับเปิดบริการแล้วนะครับ
ว้าว
เอาละทยอยกันไปรับอาหารกันนะครับ
กองเชียร์ถ้ายังเข้าไม่หมดเราไม่ให้กินนะคะกองเชียร์น่ะ กองเชียร์ถ้ายังเข้าไม่หมด
ลองดูนะครับ
เด็ก
10 โลกำลังจะมา โอ้ย
ตอนนี้เรารอ10 กิโลเมตรนะครับ10 กิโลเมตรนะครับ10 กิโลเมตรคนแรกนะครับ
ทุกท่านนะครับสามารถนะครับไปรับอาหารตามซุ้มนะครับ โอ้โห3 กิโลของเราน่ารักมาก ยกมือสูงๆนะครับยกมือสูงๆนะครับ นะครับหายใจเข้าลึก หายใจเบาๆวิ่งเสร็จก็รับเหรียญด้วยนะครับรับเหรียญเสร็จแล้วบางท่านได้พักสักแป๊บครับ ก็ไปซื้ออาหารได้
ค่ะตอนนี้ซุ้มอาหารของเราก็เปิดบริการแล้วนะคะ
โอ้ยกระบี่นะ
กระบี่เขาบอกว่าเป็นเมืองผู้คนน่ารักนะคะ
ใช่
โอ้ยเมื่อย โอ้ เมื่อยก็เมื่อย
โอ้โห นี่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เส้นชัยค่ะ
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
และขอเรียนเชิญคนที่สอง
โอ้ มา นี่ โอ้โห ตามมาด้วยคนที่สามโอ้โห
เก่งมากเลยค่ะ
วินแชร์วินแชร์
เจ๋งเจ๋งกันยกมือเลยเจ๋ง
ใช่
อะไรนะ
โอ้อันนี้ก็อีกนะครับรถรางมาส่งถึงที่
มีบริการรถรางรับส่งด้วยนะคะจากทางเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
นี่คือ3 กิโลหรือไม่มีกิโล
น่าจะไม่มีกิโล
นะครับ อ๋อคือไปชมนะครับเส้นทางวิ่งมาแล้วนะครับวินแชร์วินแชร์4 5 6ท่านนะครับ เอาแล้วโอ้โห3 กิโลมาถึงแต่รถรางวิ่งเข้าเส้นชัยโอ้โห โอ้โห มาแล้ว
นี่ทีมนี้ที่ลงมาจากรถรางนี่เป็นทีมมาราธอนทั้งหมดเลย
ใช่นะครับ
ทีมวิ่งมาราธอนหมดเลย
จาก3 กิโล5 กิโล 10 กิโลเหมาก็เหมา
เหมาเป็นทีมมาราธอนนะคะเอาวิ่งเข้าเส้นชัยหน่อยค่ะวิ่ง
เอาโพสท่าหน่อยเร็ว
วิ่งเข้าเส้นชัยหน่อย
โพสท่าโอ้โหจังหวัดตรัง
ครั้งนี้วิ่งมาราธอนหมดเลย
ใช่ครับมาราธอนครับมาราธอน
ชัยหน่อยค่ะวิ่งเข้าเส้นชัย
เอาวิ่งโพสท่าหน่อยเร็ว เหมือนเราเข้านะครับเส้นชัยเลย
อันนี้จังหวัดตรังนะครับจังหวัดตรังนะครับมาจากจังหวัดตรังนะครับนักวิ่งครับ เดี๋ยวผมจะจบการถ่ายทอดสดแล้วนะครับ
ท่านนะครับที่วิ่งมาถึงแล้วนะครับก็สามารถไปที่ร้านนะครับร้านซุ้มได้ครับ
ค่ะแล้วมีอาหารเยอะแยะมากมายนะคะบริการ กาแฟก็มีนะคะกาแฟอร่อยจาก ซุปเปอร์กาแฟแล้วก็
ดู ใช่ครับ
ตอนนี้นักวิ่งทยอยวิ่งนะครับแต่10 กิโลเมตรอ่ะ ผมจะจบการถ่ายทอดสดนะครับผมไม่ต้องรอ10 โลแล้วนะครับ
3 กิโล
ทำท่า love หน่อยทำท่า love หน่อย
ผมขอจบการถ่ายทอดสดนะครับการวิ่งที่บึงขุนทะเลนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมใหม่นะครับ ส้มจี๊ด9ธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ แล้วพบกันครับขอบคุณครับ
ลงดีจริงๆ
น่าจะ6 โมงเย็นนะ ต่อเนื่องครับต่อเนื่องนะครับนักวิ่งของเราต่อเนื่องมา
ทำภาพจบสวยๆต้องให้ใจได้นะคะ รอเก็บภาพอยู่นะคะ น้องมีช่างภาพรอเก็บภาพอยู่นะคะ
10 กิโล 10 กิโลมาแล้วคนแรกเลยเปล่าโอ้โห
ขณะนี้เวลา 17:56 นาที
เอาแล้ว10 กิโลท่านแรกจะเป็นใครเอ่ย โอ้ 10 กิโล โอ้โหคนที่เหมือนด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ แฟนซีแฟนซี
มาแล้วนะครับ
พี่สิงโต
ไลออนนี่เอง
ตอนนี้ศูนย์หมายของเรา